ยูพากินวันนี้ค่ะ เราพาไปร้าน Ribs Mann นะคะ อยู่ตรงทางขึ้นเขาใหญ่นะ เป็นร้านประจำของบ้านเราอีกแล้วนะคะ เบเกอรี่ร้านนี้ก็ถือว่าเด็ดนะคะ เราชอบซื้อทานกันมากนะคะ แล้วก็หมดอย่างรวดเร็วนะไวน์ก็ถือว่าโอเคเลยแหละ มีเยอะมากเลยให้เลือกนะคะ เมนูร้านนี้ที่เด็ดๆเนี่ยเราขอแชร์เลยละกัน อันแรกเลยออเดิร์ฟด้วยขนมปัง อย่าทานเยอะขนมปังนุ่มมาก ทานแล้วมันจะเพลินมาก เดี๋ยวจะกิน main หลักไม่ลงนะคะ อันแรกคือปลาแซลมอนแช่น้ำปลาทานคู่กับยำผัก rocket ค่ะ ความแซ่บความซีดความนัว จัดไป สิบเต็มสิบไม่หักค่ะ คืออร่อยจริงๆนะ อันที่สองก็คือเมนูไส้กรอกสามแบบค่ะ อย่าถามว่าไส้กรอกไส้อะไรบ้าง ไม่เคยดูแต่รู้อย่างเดียวว่าอร่อยทั้งสามแบบแหละ มาทุกครั้งก็สั่งทุกครั้งอะค่ะ ไม่เคยพลาดเลยแม้แต่ครั้งเดียว แต่วันนี้เมนูที่เราปลื้มปิ่มมากคืออันนี้เลย พิซซ่าแป้งบางกรอบนะคะ เราสั่งเป็นสองหน้านะ เป็นเบคอนเอ่อลมควันนะคะ แล้วก็เพิ่มชีสกับหน้าเห็ดทรัฟเฟิลค่ะ เห็นไหมคะ คือเป็นครั้งแรกที่ทานพิซซ่าหน้าเห็ดทรัฟเฟิลนะ จะบอกว่ามันอร่อยมาก คือแบบทานแบบจุกไปเลยอะ คืออร่อยแบบลืมอะค่ะ ชีสเยิ้มแล้วก็หอมนัวมากนะคะ ดูความฟินของเด็กค่ะ แม่ก็ฟิน ลูกก็ฟินนะคะ เห็นไหมคะ ชีสเยิ้มๆ เด็กทานแบบดูอร่อยอร่อยมากนะคะ คือถาดหนึ่งนี่แย่งกันแบบจริงจังมากอะค่ะ อันนี้ก็คือเป็นสเต็กเนื้อวากิวนะคะ ระดับความสุกก็เลือกแบบ medium ก็สเต็กเนื้อนุ่มอยู่นะคะ ทานกับผักขมอบชีสนะคะ หรือว่าจะจิ้มน้ำจิ้มเพิ่มหน่อยเพื่อเพิ่มรสชาติก็โอเคค่ะ บรรยากาศร้านก็น่ารักน่ารักนะคะ มองเห็นปลาคาร์ฟด้วยแหละ